อุ้ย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 อยากมีซีนร่วมตุ้ย อยากมีซีนร่วมกับแม่เหรอหืม หืม เดี๋ยวพ่อกับแม่กินข้าวก่อนนะ โอ้อยากโดนอุ้มอยากโดนอุ้ม ใช่ไหมใช่ไหม ตูดโด่งเลยนะพอเจอมือแม่มนุษย์ นวดให้ ขนลุกขนพองใช่ไหม โอ้นอนรอเลย ดุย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  หนูชอบใช่ไหมล่ะหนูชอบมันเสียวมันเสียว เจ้าสามนี่มันนอนรอเลยนะคะท่านผู้ชม ปกตินี่จะห่วงปกตินี่จะไม่ค่อยให้อุ้มนะคะ วันนี้อากาศมันคงจะชื้นๆเนาะ หรือว่ากำลังเป็นสาวแล้ว แมวอายุ5 เดือนเกิด1 เมษายนได้ดีได้ดี ฟินนะคะฟินสามบอกฟินมากเลย หนูอยากให้แม่เกาคางให้ ชอบมากเลยอ่ะ มันสบาย มันผ่อนคลาย นี่เริ่มมีกระดูกแล้วเนี่ยสามไม่ค่อยกิน อย่า อย่าอย่าอย่า เขาชอบไม่สัมผัสนะคะ แต่แล้วแต่ค่ะบางทีเขาก็วิ่งหนีเขากลัวถูกจับใส่กรงขัง เขาไม่ถูกเยอะไม่อยากค่ะ ไม่อยากนอนในกรงไก่อ่ะ อยากออกมาวิ่งเล่นกลางคืนน่ะมันวิ่งเล่นไม่ได้มันอันตราย แมวตัวผู้มันจ้องจะกัดหัวแล้วผสมพันธุ์รู้ป่ะ แม่ก็เลยไม่อยากให้หนูท้องอ่ะ แล้วแม่ไม่มีเงินแล้ว เข้าใจไหมดูมองหน้า ดูนวดไปอย่าพูดมาก <laughs> สามบอกแม่ก็นวดไปสิ โอเคแค่นี้ก่อนนะ เขาไปกินข้าวก่อนนะตัวเองก็วิ่งตามไปโอเคไหมเดี๋ยวมีกระดูกปลาก้างปลา คีบปลาให้กิน ระถวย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  สามบอกชอบมากเลยชอบมากเลยเอาอีกเอาอีก เอาละ พอก่อนพอก่อน